สวัสดีค่ะ กลับเข้าสู่เพจแม่ลูกผูกดวงนะคะ เจอกับแม่หมอออมมี่นะคะ วันนี้เราจะมาเปิด หัวข้อกันที่ว่าคนที่คุณคิดถึงอยู่ในใจตอนนี้นะคะ คิดถึงหน้าคนที่คุณอยากรู้นะคะ ว่าคุณจะสมหวังกับเขาหรือเปล่านั่นเองนะคะ เดี๋ยวตั้งจิตอธิษฐานนะคะ คิดถึงหน้าเขาเลย แล้วก็เชื่อมั่นในตัวแม่หมอด้วยนะคะ แล้วก็เชื่อมั่นในไพ่โอรากุรุสำรับนี้ของแม่หมอด้วยนะคะ เดี๋ยวแม่หมอให้เลือกการ์ด3ใบเป็นตัวแทนไพ่3กองเป็นความคิดความอ่านความในใจของเขานะคะ ว่าคุณกับเขาจะสมหวังกันหรือเปล่านะคะ การ์ดใบที่1เป็นไพ่ใบนี้ค่ะ แล้วการ์ดใบที่2เป็นการ์ดใบนี้ค่ะ แล้วการ์ดใบที่3เป็นการ์ดใบนี้นะคะ3ใบนะคะ เลือกเลยค่ะ1ค่ะ2ค่ะ และ3ค่ะ เดี๋ยวแม่หมอเริ่มเลยสำหรับใครที่เลือกการ์ดใบที่1ใบนี้เอาไว้นะคะ ใบที่1คุณจะสมหวังกับคนที่คุณคิดถึงอยู่หรือเปล่านั่นเองนะคะ อาจจะดูนิ่งๆเงียบๆอาจจะมองเผินๆว่าไม่ได้คิดอะไรคิดแค่เพื่อนอะไรประมาณนั้นนะคะ ในตอนนี้ ให้สมหวังเลยอาจจะยังไม่ใช่ เวลาที่จะเหมาะสมกับความสัมพันธ์ที่อาจจะบางคนคบกันเหมือนเพื่อนอยู่อาจจะได้แค่แอบชอบแอบมองนะคะ ในตอนนี้ให้สมหวังเลยมันยังไม่ใช่ขนาดนั้นนะคะ ก็ให้ทำใจนิดนึงกับคนคนนี้ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนหรือคนรักคนคุยกิ๊กกักอะไรก็ได้หมดเลยเช่นเดียวกันนะคะ คุณจะยังไม่สมหวัง 100% นะคะ มันจะได้คุยแค่แบบเพื่อนไปก่อนอะไรทำนองนี้เนาะอ่ะเดี๋ยวเราเริ่มกับการ์ดใบที่2ใบนี้นะคะคุณจะสมหวังกับคนที่คุณแอบรักแอบชอบแอบมองไว้หรือเปล่า ตามนั้นเลยอาจจะมีความผิดหวังเสียใจมาแล้วทั้งคู่ทั้งคุณและเขานะคะคุณแอบมองคนคนนี้อยู่ไหมคุณก็มองเขาก็มองคุณค่ะแต่ให้สมหวังในตอนนี้ซึ่งมันยังเป็นไปไม่ได้ หรือคุณไปชอบคนคนนี้แล้วเขาไม่ได้ชอบกลับเขามีคนอื่นอยู่ในใจเขาอยู่แล้วเขายังรู้สึกว่าคุณกับเขามันความคิดเห็นแตกต่างกันมันยังไม่คลิกกันแบบนี้ก็ได้นะคะทำให้ความสัมพันธ์กับคนที่คุณคิดถึงอยู่ตรงนี้นะคะกับไพ่กองที่2ยังไม่สำเร็จค่ะแล้วจะทำให้คุณน่ะผิดหวังเสียใจกับเขาด้วยซึ่งแม่หมอแนะนำให้ทำใจหรืออย่าพึ่งลงใจไปมากกว่านี้นะคะอ่ะเดี๋ยวเริ่มต่อที่การ์ดใบสุดท้ายกองที่3ค่ะคุณจะสมหวังกับคนคนนี้หรือเปล่านะคะโอ้ยอันเนี้ยเป็นสัมพันธ์ที่แรกๆอาจจะมีหึงมีหวงมีเรื่องร้อนใจมีเรื่องให้ปวดหัวปวดใจในความสัมพันธ์ครั้งนี้มากๆนะคะแต่ถ้าได้คุยได้คบลึกไปมากกว่านี้คุณและเขาจะได้รู้จักกันแบบมีคนช่วยนะมีคน ช่วยให้คุณได้คุยให้ได้คบกันให้ได้เจอกันอะไรแบบนี้นะคะแล้วมีการเงินเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยเขาอาจจะคิดอยากเปย์คุณอยากช่วยเหลือคุณหรือคุณคนนี้ค่ะที่คุณคิดอยู่อ่ะคุณคิดว่าเขาไม่รวยจริงหรอกเขาไม่มีเงินเปย์คุณหรอกแต่จริงๆแล้วเขาอาจจะมีก็ได้นะคะจริงๆแล้วมันไม่อาจนะมันเป็นไพ่เกี่ยวกับเรื่องของการเงินนะคะซึ่งเขาอาจจะลองใจคุณก็ได้ปกปิดไม่ให้คุณรู้ว่าถ้าเกิดว่าเขาเข้ามาเนี่ยเขาไม่มีการเงินเขาไม่มีรถเขาไม่มีบ้านแล้วคุณจะยังชอบเขาไหมคุณจะ say yes หรือ say no อะไรประมาณนี้นะคะอ่ะจบกันไป3ตัวเลือกนะคะก็ใครที่ได้รับพลังงานดีๆก็น้อมรับกลับไปด้วยและอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้แม่หมอเป็นค่าครูให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้แม่หมอต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ